สวัสดีครับก็วันนี้เป็นคืนสุดท้ายในบากูนะครับเมืองหลวงของ Azerbaijan นะครับ ก็บอกว่าเสียดายมากที่มีแค่สองคืนนะครับมองอีกมุมนึงก็บอกรู้สึกดีใจมากเหมือนกันที่ตัวเองไม่ยอมพลาดนะเพราะว่ากำหนดการเนี่ยมาจริงๆมาตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะมาแค่ทบิลิซีเมืองหลวงของจอร์เจียนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแม่ยังไงเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันต้องเก็บคอเคซัสให้ครบทั้งสามประเทศอ่ะรวมถึงบากูเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเหมือนคาใจอยู่นะที่เล่าให้ฟังว่าเออเคยได้ตั๋วบอลยูโรนะสองจุดสองศูนย์นะจองตั๋วมาแล้วแหละมาดูที่บากูนี่แหละเพราะอยากจะมาดูฟุตบอลด้วยแล้วก็อยากจะมาเยี่ยมเมืองของเขาประเทศของเขาด้วยแต่ปรากฏว่ามันติดโควิดอย่างที่รู้กันนะฮะทางยูฟ่าเขาก็คืนเงินผมมานะจริงๆไม่ค่อยอยากได้เงินคืนนะอยากมาดูบอลมากกว่าแต่ก็อ้าวก็เข้าใจนะตอนนั้นก็โควิดก็เลยไม่ได้มาดูทั้งบอลแล้วก็ไม่ได้มาเยือนประเทศ Azerbaijan นะเมืองบากูตัวนี้ทบิลิซีมาบากูนี่นั่งเครื่องบินมาประมาณสักห้าสิบนาทีอ่ะอืมนิดเดียวเองนะถ้ากรุงเทพเชียงใหม่ตั้งมาเนี่ยตอนผมมาเนี่ยยังยิ่งรู้สึกเหมือนเหมือนบิน domestic ด้วยซ้ำไปนะฮะเออยังงงมากเลยมันระหว่างประเทศนะแต่เขาจูงหมาขึ้นเครื่องกันเฉยๆเลยเอ๊ะจริงๆสุนัขเวลาขึ้นเครื่องผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมาโหลดมาใต้ท้องมั้ยหรือยังไงสักอย่างหนึ่งอะยังไงยืนยันนะถ้าใครมีโอกาสมาจอร์เจียซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยมาจอร์เจียเยอะมากเพราะว่าจอร์เจียเนี่ยเป็นฟรีวีซ่านะสำหรับประเทศไทยเนี่ยคนไทยมาได้อยู่ยาวที่สุดในโลกเลยจะทำไปสามร้อยหกสิบห้าวันถ้ามาจอร์เจียเนี่ยยังไงต่อมาที่บากูด้วยนะคุ้มค่าอย่างที่เห็นนะบรรยากาศตึกยุคเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเรียกว่านีโอคลาสสิกนะเป็นตั้งแต่ยุคคลาสสิกแต่ว่าเป็นคลาสสิกคลาสสิกใหม่ตอนได้ยินชื่อนะ Azerbaijan เรานึกว่าน่าจะแบบเอเชียกลางอุซเบกิสถานคาซัคสถานเป็นแบบชาวมุสลิมอะไรจริงเขามุสลิมเยอะนะดูได้จากอะไรแมวแมวเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มบ้านเต็มเมืองจริงๆฮะใครมานี่ใครเป็นทาสแมวนี่โอ้โหสวรรค์เลยนะคุณได้เล่นกับแมวแบบเดินไปไหนก็ได้เล่นกับแมวอ่ะมาเที่ยวนี้ได้อะไรบ้างมาเที่ยวนี้ก็เหมือนทุกเที่ยวนะฮะว่าเราก็ได้เห็นของจริงนะได้เห็นประสบการณ์ได้เห็นวิถีชีวิตของคนซึ่งวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยผมชอบตรงที่บอกไปแล้วนะมันก็เป็นส่วนผสมระหว่างของเติร์กวัฒนธรรมของเติร์กของรัสเซียแล้วก็ของเปอร์เซียก็ผสมกลมกลืนกันดีในเขตโอทาวนี่ก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะเป็นเมืองเก่าใครที่ไปตุรกีหรือว่าไปดูไบแบบเนี้ยมันก็จะมีเมืองเก่าดูไบยังไม่ใช่เมืองเก่านะแต่สร้างเป็นให้เหมือนเก่านั่นก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะมีร้านค้าแซมระหว่างเมืองหรือจริงคล้ายๆอันนี้ก็ดูบรอฟนิกที่โครเอเชียเนี่ยก็จะเป็นเมืองเก่าที่อย่างดูบรอฟนิกก็จะมีเมืองเก่าที่ไว้ถ่ายไอ้ Game of Thrones หรือว่า Star Wars นะแต่สไตล์จะอาจจะแตกต่างกันนิดนึงแต่อารมณ์ประมาณแบบนั้นน่ะก็จะเดินไปก็จะมีคาเฟ่บ้างมีร้านกาแฟบ้างมี museum เล็กๆบ้างอย่างวันนี้ผมไปเนี่ยก็เป็น museum ที่เรียกว่า Miniature Museum of Book นะฮะซึ่งก็เป็นศูนย์รวบรวมเป็น museum เล็กมากเลยอะแต่ว่ารวบรวมหนังสือที่เล็กอะเล็กแค่นี้เอออันเล็กแค่นี้ต้องใช้กล้องขยายอ่านอะแต่อ่านได้จริงนะเยอะที่สุดในโลกใครที่เป็นหนอนหนังสือนะก็ต้องมาอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็ต้องมานะฮะเราจะมาเห็นเนี่ยหนังสือเล็กๆที่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นเป็นยิงมาเป็น private collection นะฮะเป็นเหมือน private museum แต่เขาเปิดให้เขาชมฟรีด้วยจะเห็นหนังสือเล็กเนี่ยจากทั่วโลกเลยเนี่ยมานำแสดงนะฮะเยอะที่สุดในโลก สอง พันเก้าร้อย กว่าเล่ม แล้วก็ที่สำคัญนะมีหนังสือ ถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ยภัณฑารักษ์เนี่ยบอกว่าเป็นหนังสือพระราชทานจากสมเด็จพระเทพลงมาด้วย จะมีอยู่ชั้นหนึ่งเลยข้างบนตู้น่าจะมีธงแต่ละตู้เขาจะมีธงว่าหนังสือจิ๋วของเขาเนี่ยมาจากประเทศไหน อันนี้ก็จะมีธงประเทศไทยอยู่ด้วยอ่ะผมเห็นก็เดินเข้าไปก็ปรากฏว่ามีหนังสือที่เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเทพนะฮะแล้วก็ใครที่รู้จักสำนักพิมพ์นานมีนะบอกเขาเนี่ยหนังสือของเขาเนี่ยมาโชว์เพียบเลย แล้วก็ตัวภัณฑารักษ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดถูกไหมหรือผมฟังถูกไหมหรือว่าข้อมูลเขาถูกไหมเขาบอกว่าสมเด็จพระเทพอะพระราชทานมาทั้งชุดเลยมีหนังสือหลวงพ่อคูณอ่าแล้วก็มีหนังสือของนานมีเป็นประเภทเกร็ดความรู้เนี่ยอีกเป็นสิบเล่มเลยที่โชว์กันทั้งชั้นเนี่ยเป็นชั้นจากไทยแลนด์เลยนะยังไงใครมีโอกาสมาก็ลองแวะมาชมได้นะครับผมแล้วก็เออแต่พูดถึง museum เนี่ยก็น่าแปลกนะที่เนี่ยมีความภาษาปัจจุบันก็ต้องเรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำทางเชื้อชาติอยู่เยอะทีเดียวนะเพราะว่าเขาจะมีความแตกต่างระหว่าง local กับ foreigner เนี่ยเยอะมากน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยแม้กระทั่งบ้านเราอะนะเวลาเราไปไหนต่อไหนเนี่ยไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่าเข้าสมมติว่าคนไทยหนึ่งร้อยบาทเนี่ยฝรั่งก็อาจจะเป็นสองร้อยบาทนะหรืออย่างไปวัดโพคนไทยเข้าฟรีใช่ไหมฝรั่งก็อาจจะคิดเงินเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอย่างเงี้ยหรือสิงคโปร์ก็จะแค่ว่ามา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ double หรือเท่าตัวนะฮะเวลาไปพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นมาตรฐานเป็นเหมือนปกติวิสัยของพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกอะที่แบบ local เข้าเนี่ยเขาจะให้ถูกกว่าเพื่อที่แบบเปิดสนับสนุนให้คนของเขาเนี่ยได้เข้ามาหาความรู้เยอะๆขณะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะคิดแพงกว่าอ่าหนึ่งอาจจะต้นทุนอาจจะสูงกว่าด้วยนะต้องมีเรื่องของค่าแปลภาษาใช่ไหมถ้าอย่างพิพิธภัณฑ์เนี่ยถ้าอย่างอ่าอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยถ้าเขานั่นก็เป็นภาษาจีนภาษาอะไรของเขาแต่ว่าถ้าจะเป็นนักท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมีมาแปลเป็นภาษาอังกฤษมีรอบภาษาอังกฤษเขาก็เลยคิดเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนั้นแต่ว่าที่ Azerbaijan เนี่ยผมสังเกตว่าหลายพิพิธภัณฑ์เนี่ยราคาต่างกันเนี่ยไม่ใช่สองเท่านะ museum ครั้งก่อนที่เจอเนี่ยคน local เขาเนี่ยรู้สึกเขาจะเขียนไว้สอง สองนะแต่ว่าต่างชาติเนี่ยไม่ใช่สี่ไม่ใช่ห้านะสิบห้าต่างกันเจ็ดเท่ากว่าโอ้โหแบบต่างกันเยอะมากหรืออย่างเมื่อกี้อ่ะผมไป Escape Room ซึ่งวัตถุประสงค์หนึ่งก็เราจะมา Explore Escape Room เดี๋ยวจะแยกพูดอีกคลิปหนึ่งกันนะฮะใครที่ติดตามคลิปผมจะรู้ว่าผมเป็น Escape Room Hunter เพื่อจะเอาไปใช้พัฒนาสังคมประเทศไทยแล้วด้วยวิธีการเรียนรู้ผมก็ไปเล่นมาเนี่ยเออเล่นกันเนี่ยจ่ายไปเนี่ยสี่สิบ สี่สิบค่าเงินของเขาค่าเงินของเขาหนึ่งหน่วยของเขาก็กับยี่สิบห้าบาทของไทยประมาณง่ายๆเนาะก็ หนึ่งพัน บาทอะไรแบบนั้นนะฮะพอออกมาเนี่ยเขาบอกโอ้คิดผิดนะอยู่เป็นไม่ใช่ local เขานะเขาอาจจะต้องขอคิดเพิ่มนะเขาบอกอ้าวว่าเท่าไหร่ยังไงเชื่อไหมฮะจากสี่สิบอะเป็นเท่าไหร่กระโดดไปเป็นร้อยยี่สิบโอ้โหต่างกันสามเท่าอ่ะเขาบอกโอ้ยมัน too much มันเยอะไปไหมอะไรแบบอย่างนั้นอ่ะเขาก็เลยบอกโทรคุยกับเจ้านายเขาเขาเป็นคน game master นะแต่ก็บอกเอองั้นไม่ต้องแล้วก็ได้สี่สิบก็สี่สิบก็ก็โอเคนะแต่ว่าหมายถึงว่าให้เห็นเนี่ยว่าวิธีเขาเนี่ยก็เออเวลาเขาคิดเรื่องของ local เนี่ยเขาจะคิดราคาแบบ local จริงๆแต่ว่าพอต่างชาติเนี่ยเขาจะแบบมันไม่ใช่ double มันเป็น triple เป็นเจ็ดเท่าเป็นแปดเท่าอะไรแบบนั้นเลยนะฮะอีกอันหนึ่งที่ผมว่าทุกคนน่าจะชอบเลยเนี่ยคือเรื่องของตึกนะถ้าเราชอบเรื่องของดูไบอะนะว่าเป็นเมืองที่แบบมีการโชว์สถาปัตยกรรมที่แบบ เจ๋งในทางโครงสร้างทางวิศวะนะว่าโอ้สร้างได้ยังไงนะโดยส่วนตัวผมจะชอบอีกเมืองหนึ่งคือแอสตานาปัจจุบันชื่อนูซาดีนนะฮะเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานเนี่ยก็จะมีความแปลกในเชิงของดีไซน์ดีไซน์มันก็แปลกนะดูการสร้างเนี่ยก็แบบน่าทึ่งนะในสายตาของวิศวกรนะนะเออเนี่ยมันก็ผสมผสานได้มากทั้งแบบตึกเก่าอย่างที่คุณเห็นอย่างเงี้ยเป็นนีโอคลาสสิกนะขณะที่ออกไปอีกเขตนึงเนี่ยก็จะเป็นตึกที่แบบสร้างใหม่อะไรแบบนี้แล้วแบบแปลกๆนะไม่ว่าจะเป็นตึกรูปทรงแบบเหมือนแอสตานาตลาดรูปทรงเหมือนดาวอังคารก็มีเยอะนะมีหลายที่รูปทรงไปแบบอ่ะถ้านึกกันง่ายๆอันนึงพอเห็นภาพเหมือนตึกเพอร์แบบเนี้ยอ่ะก็มีหรือเหมือนเอ่อโอเปร่าเฮาส์ก็มีหรือเหมือนสิงคโปร์อ่ะ Art and Science Museum ของสิงคโปร์ตึกตกบัวอันนั้นก็มีแล้วก็เป็นทำเป็นห้างแล้วว่าตึกที่แสบที่สุดเนี่ยคือตึกที่ชื่อว่า Flame Tower เป็นตึกสามตึกนะก็ทำเป็นเป็นโครงสร้างเป็นเหมือนรูปเปลวไฟอ่ะเพราะ Azerbaijan อันหนึ่งความหมายเขาก็หมายถึงว่าเป็นดินแดนแห่งไฟเราจะดูเอ้ยไฟมันร้อนมันเป็นเรื่องไม่ดีป่ะแต่เขามองเป็นเชิงของเรื่องไฟคือชีวิตคือพลังงานนะซึ่งมันก็จริงนะฮะอย่างยิ่งโลกทุกวันนี้มันแข่งเรื่องพลังงานด้วยซ้ำไปนะไฟเนี่ยมันเป็นพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องแทบจะทุกอย่างเลยล่ะถ้าเราทำเทคโนโลยีอะไรมาได้ทั้งหมดแต่ไม่มีแหล่งจ่ายไฟนะฮะมันก็ใช้งานไม่ได้ทุกวันนี้แข่งกันนะทำไมไอ้แต่ละสารพัดประเทศต้องแย่งกันไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารก็เพราะนี่แหละมันจะมีแร่ธาตุที่แบบเป็น rare earth นะที่ในโลกหาได้ไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าที่ดวงจันทร์หรือดาวอังคารมันมีเนี่ยก็ไปเหมือนเข้าสู่วงโคจรก่อนใครเข้าสู่วงโคจรก่อนเนี่ยก็ได้สิทธิ์ที่จะในการบริหารทรัพยากรก่อนเหมือนถ้ามนุษย์ในอดีตก็คือไปค้นพบใช่ไหมเราบอกว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยค้นพบเอ่ออเมริกาก็มีสิทธิ์ไปครอบครองดินแดนก่อนไปถึงก่อนแต่จริงๆโคลัมบัสไม่ได้ค้นพบอเมริกานะคนค้นพบอเมริกาคนแรกคือชาวเป็นไวกิ้งนะฮะชื่ออีลิสันเป็นชาวสวีเดนนั่นก็จะแข่งกันไปนะเพราะฉะนั้นพลังงานสำคัญตึก Flame Tower เนี่ยก็จะทำเป็นรูปเหมือนเพลิงนะสามตึกขึ้นมาแล้วก็เป็น แอล อี ดี ใหญ่มากทั้งตึกเลยนะฮะแล้วก็ฉาย display เนี่ยที่ผมไล่ดูอยู่ก็จะมีอยู่สามธีมนะก็จะเป็นธีมเรื่องของไฟเป็นเปลวเพลิงซึ่งเวลาขึ้นมาเนี่ยมองไกลๆเนี่ยจะเหมือนเพลิงจริงๆแล้วก็มีรูปธงชาติเออตัวที่สำคัญเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยประเทศนี้เขาเหมือนชาตินิยมเยอะนะไม่ได้มีงานกิจการอะไรพิเศษไม่ได้เป็นช่วงเทศกาลพิเศษเลยแต่ทุกบ้านเรือนทุกสำนักร้านบ้านช่องต่างๆเนี่ยพร้อมใจกันแขวนธงชาติเขาอยู่ตลอดเลยฮะเออมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องรอเทศกาลอะไรนะทุกคนก็แขวนนะแล้วก็มีจะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือน State of Flag ด้วยนะเป็นธงใหญ่ๆนะโอ้โหแบบเป็นจุดยึดเหนี่ยวนะเป็นจุดศูนย์รวมนะฮะก็เป็นการตั้งชาติเขานะเพราะ Azerbaijan ก็เป็นหนึ่งในประเทศคอเคซัสที่หลุดออกมาจากรัสเซียทรานคอเคซัสนะฮะได้เอกราชตอนช่วงที่รัสเซียแตกนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพยายามจะใช้ความเป็นชาติเนี่ยในการผูกความสามัคคีขึ้นมาในการสร้างชาติซึ่งเขาก็สร้างได้ดีนะอยู่ติดจอร์เจียแต่ว่าต่างจากจอร์เจียเลยจอร์เจียเนี่ยออกจากทางแบบออกเอเชียกลางอย่างที่เราว่าเป็นมุสลิมออกจากอิหร่านอะไรอย่างนั้น คือเรียกออกทางยุโรปเลยมองไปทางไหนเนี่ยเหมือนฝรั่งเศสบ้างเหมือนดูโอโม่นะไอห้างข้างๆดูโอโม่ของมิลานบ้างเหมือนชองเอเลเซ่อะไรบ้างค่อนข้างออกไปทางยุโรปเลยนะแล้วก็เขาก็มี museum ที่แบบดีไซน์แปลกมากนะฮะซึ่งสวยมากอ่ะแล้วไปเยี่ยมชมเหอะแล้วก็จะมีรวบรวมตึกต่างๆเขาโดยเฉพาะพวก mosque ต่างๆเนี่ยอยู่เต็มเลยเป็นโมเดลนะฮะแต่ว่าน่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกในส่วนการแสดงเรื่องของดนตรีเขาเนี่ยดนตรีสายเนี่ยหลายๆอันเนี่ยเฮ้ยเหมือนดนตรีไทยแฮะบางตัวเขาเนี่ยเป็นเหมือนซอเลยอะหลายตัวก็จะเป็นแบบคล้ายๆกูเจิ้งนะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสายนะเป็นเรื่องของการดีดกับสีนะตีไม่ค่อยเห็นเป่ามีบ้างนะเป่ามีบ้างออกคล้ายๆขลุ่ยอะไรแบบอย่างนั้นแต่ว่าน่าสนใจมากเห็นแล้วแบบมันมีเสน่ห์พิธีการเขาแสดงดีแล้วก็กดเลือกฟังเพลงได้จะฟังเพลงจากศิลปินท้องถิ่นเขาคนไหนเราก็ฟังนะเป็นอีกที่หนึ่งที่จริงๆผมพูดแล้วตัวนี้ผมอยากกลับมาประเทศนี้อีกครั้งนะก็อย่างที่บอกส่วนหนึ่งก็ดีใจที่เลือกมาอีกส่วนหนึ่งก็แบบเสียใจที่แบบใช้เวลาน้อยไปนิดนึงเพราะว่าหลายที่เขาเนี่ยถ้ามีเวลามากเนี่ยน่าจะ explore น่าจะสำรวจอะไรได้เยอะกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของวิถีวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเพราะมัน blend กันได้ดีไปหมดเลยเนี่ยกับอีกอันนึงที่ผมว่าน่า คนขี่จักรยานน่าจะชอบอะที่นี่เขาก็รณรงค์เรื่องของจักรยานเยอะมากเขามี bike lane แล้วพูดถึง bike lane เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดก็คือโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กนะซึ่งจะแบบใหญ่มากมีเลนแบบน่าจะใหญ่กว่าเยอะกว่าเทียบไปปริมาณแล้วเนี่ยสัดส่วนเนี่ยน่าจะเยอะกว่ารถด้วยซ้ำไปหมายถึงว่าพื้นที่อะนะมีไฟเขียวไฟแดงสำหรับรถจักรยานด้วยแต่ที่นี่ฮะ bike lane ของเขาอะเป็นเลนจริงๆเป็นเลนจริงๆเพราะว่ามีเหมือนกับขอบมีร่องอะที่ต่างระดับกันด้วยคือจักรยานเนี่ยจะขี่อยู่ในร่องตรงนี้ด้านข้างสองข้างก็จะมีขอบของเขาอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอาพื้นฟุตบาทมาทาสีก็เป็นการแสดงแบบถึงความรณรงค์ที่เขาแบบจะให้คนขี่จักรยานกันเยอะพอพูดถึงฟุตบาทเนี่ยพอๆกับเกาหลีเลยผมเคยไปดูงานเกาหลีนะตัวหน่วยงานของเกาหลีของรัฐบาลเกาหลีเนี่ยแนะนำมาเลยครับว่าสิ่งหนึ่งหนึ่งในสิ่งที่จะพาคณะจากคนไทยไปดูเนี่ยคือฟุตบาทเพราะฟุตบาทเกาหลีเนี่ยจะเรียบเสมอกันหมดใครไปเกาหลีเนี่ยติ่งเกาหลีเราไปดูว่าจริงไหมผมไปดูมาแล้วว่าจริงที่ของ Azerbaijan เนี่ยก็ไม่เจอฟุตบาทที่กระดกเลยเหมือนกันฟุตบาททุกที่จะเรียบหมดไม่ใช่แค่ฟุตบาทตัว street ตัวถนนด้วยเนี่ยเขาเรียบเรียบขนาดไหนอะเรียบขนาดเขาจัดแข่งรถได้เขาจะมี circuit เลยเป็น stadium อ่ะเหมือนคล้ายๆสิงคโปร์ที่แบบจัด เอฟ วัน นะนะที่ปิดถนนปิดเมืองแล้วก็ให้ฟอร์มูล่าวันเขาขับแข่งนะเห็นเลยว่าเป็นเขาเตรียม stadium เป็นอัฒจันทร์เนี่ยให้คนมานั่งชมแล้วก็ปิดถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนก็ต้องเรียบจริงๆนอกจากตึกแปลกๆแล้วรูปทรงเห็นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่แบบมันก็ไม่ถึงกับแปลกนะเป็นวิธีที่แปลกมากกว่าเนื่องจากเมืองเขาเล็กนะบากูเนี่ยมีคนประชากรอยู่ประมาณสักสองล้านกว่าสามล้านอ่ะเศษเสี้ยวเดียวของกรุงเทพนะฮะแต่ว่าทุกที่อ่ะเมืองท่องเที่ยวแบบเนี้ยก็จะมีเราเรียกว่า Big Bus นะจริงๆ Big Bus มันเป็นชื่อค่ายนะจริงๆถ้าไปเมืองใหญ่จริงๆท่องเที่ยวใหญ่เนี่ยอาจจะมีหลายค่ายด้วยซ้ำไปมี Big Bus Yellow Bus Red Bus อะไรว่ากันไปส่วนใหญ่จะแยกกันตามสี ก็จะวิ่งไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งที่นี่ก็พอประมาณพอประมาณ แต่ที่แบบน่ารักอ่ะผมก็ลองใช้ดูฮะลองใช้ Big Bus ดูเพราะพอดีจังหวะตอนแรกว่าจะไปดูพื้นที่ที่แบบมีไฟขึ้นตลอดแก๊สธรรมชาติมานั่นมีไฟขึ้นตลอดคล้ายๆในเคนยาอะไรที่แบบเป็นหลุมปล่องภูเขาไฟแต่จะเป็นเหมือนแก๊สธรรมชาติที่เปลวพุ่งมาตลอดเนี่ยอยากไปมากๆ แต่ว่าดูกำหนดการแล้วแล้วก็ไปดูพยายามจะซื้อตั๋วเอ้าปิดอีกไอ้จุดขายตั๋วมาจุดที่ขึ้นรถมาถึงก็ไม่เจอรถอีกแต่ไปเจอเนี่ย Big Bus เขาแล้วก็เลยใช้แล้วกันไหนๆก็ไม่ไหวแล้วลองนั่งให้เขาพา survey แล้วก็จะฟัง audio guide อะไรได้ข้อมูลไปด้วยพอไปถึงจุดหนึ่งถึงจุด museum ที่ผมว่า museum ที่รวบรวมโมเดลของสถาปัตยกรรมต่างๆของเขาอย่างดีเนี่ยพอตอนลงเนี่ยมันเป็นเขาเรียก hop on hop off นะฮะใครสนใจเวลาไปต่างประเทศไม่อยากใช้ไกด์ใช้นี้ก็ได้นะเพราะไอ้อันเนี้ยเขาจะจัด route ที่แบบมันเก็บแหล่งท่องเที่ยวในเมืองนั้นเนี่ยได้ค่อนข้างครบอยู่แล้ว แล้วเวลาเราไปปุ๊บเนี่ยเราลงจุดหนึ่งเนี่ยเราไปเที่ยวเข้าชมพิพิธภัณฑ์เสร็จเรามารอที่ป้ายเดิมไอ้บัสคันต่อมารับแล้วก็ hop on เข้าไปได้เลย hop on เสร็จเรามาอีกสักสองสามป้ายแล้วเอ้ยอันนี้น่าสนใจเรา hop off ลงมาได้เลยเนี่ยเราเรียกว่า hop on hop off นะราคาจะแพงหน่อยแต่ว่ามันคุ้มตรงที่แบบเราก็ได้นั่งชมไปเรื่อยผมก็ลงไปเสร็จก็ถามเขาบอกเอ้ยมี ticket ไหมเพราะส่วนใหญ่เขาจะต้องให้ ticket มาที่พอเรา hop on กลับเข้ามาเนี่ยเขาจะได้ตรวจได้ว่าเออเราอยู่ในระยะเวลานะเขาบอกไม่ต้องเขาบอกทั้งเมืองเนี่ยมีเขาคันเดียว <laughs> ก็น่ารักดีก็น่ารักดีมีคันเดียวนะก็บอกว่าเอออยู่จะลงใช่ไหมลงใช่ไหมอ่าลงนะงั้นเดี๋ยวเนี่ยมันจะครบรอบวนครบรอบใหม่เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าอยู่อยากจะ hop on เนี่ย you ก็กลับมารอที่นี่แล้วกันอีกชั่วโมงครึ่งบอกเออฉันจำได้ไม่ต้องมีตั๋วไม่ต้องมี ticket ก็แนะนำนะสำหรับใครที่เบื่อทัวร์นะขี้เกียจรอไปรอกันมา แต่ก็อยากอยากได้ข้อมูลนะก็แนะนำให้ซื้อเนี่ย hop on hop off เวลาไปเมืองไหนก็มีกับทุกเมืองแหละกรุงเทพก็มีซื้อแต่เราก็ไปรอบแรกเนี่ยนั่งให้ครบรอบก่อนอ่ามันจะใช้เวลามาสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอ่าอย่างที่โรมแบบเนี้ยอ่าที่โรมอาจจะเป็นเมืองที่นานหน่อยอิตาลีเนี่ยเพราะว่ารถมันติดแต่ว่าเขาไม่ได้มีคันเดียวส่วนใหญ่ก็จะมีหลายคันนะมีอะไรอยากจะแชร์อีกอ่ะบากู Boulevard เขาก็ถือว่าเป็นถนนคนเดินที่มีสวนคล้ายๆ Rothschild Boulevard ที่เทลอาวีฟนะอิสราเอลก็จะมีคนมาพักผ่อนเดินขี่จักรยานอะไรแบบนี้เหมือนกันจะเป็นบากู Boulevard นะฮะชาว Azerbaijan เนี่ยก็จะมาพักผ่อนมาเดินเล่นมีม้าหมุนมีอะไรเดินไปตลอดเลียบทะเลสาบแคสเปียน ชาว Azerbaijan ก็จะเรียกว่า Caspian Sea นะไม่ใช่เรียกว่า Caspian Lake นะจะเป็นทะเลแคสเปียน แต่ถ้าคนไทยเราก็จะถนัดเรียกทะเลสาบแคสเปียนนะเพราะว่าเป็นทะเลที่ถูกสาปอยู่ไม่มีทางออก ถูกปิดล้อมเราก็จะทะเลแบบนี้ว่าทะเลสาบแต่ฝรั่งเขาจะเรียกเหมารวมไปเลยว่าเป็น sea นะเป็น Caspian Sea ก็ชิลดีชิลดีนะครับผมใครที่สนใจก็มาข้างๆนี่โอ้โหโรงแรมสี่ห้าหกดาวอะไรเพียบเลยนะฮะมารีออตฮิลตันอะไรเนี่ยอยู่เยอะโอ้ยที่นี่อย่างที่บอกว่าได้ยินชื่อ Azerbaijan นึกว่าเป็นประเทศแบบ local หน่อยแบบเอเชียกลางไม่ใช่ฮะนะมีร้านแบรนด์เนมเยอะแยะไปหมดนะครับผมปิดท้ายด้วยอ่ะต่างดาวแล้วกันสิ่งหนึ่งที่ชาว Azerbaijan เนี่ยก็ภาคภูมิใจก็เขาก็มีเพลงของเขานะที่เล่นโดยศิลปินของเขาเนี่ยได้รวบรวมแล้วก็นาซาเนี่ยได้ส่งขึ้นไปบนอวกาศนะเผื่อมนุษย์ต่างดาวรับได้นะฮะนะก็คล้ายๆที่ผมเคยไปที่ Expo สองพันยี่สิบที่ดูไบนะ pavilion ของอังกฤษเนี่ยผมก็ได้ขึ้นไปคีย์นะไป key message แล้วเขาก็ส่งผ่านสัญญาณคลื่นวิทยุเนี่ยไปสู่อวกาศเผื่อว่ามนุษย์ต่างดาวจะดักจับสัญญาณได้เขาให้visitor เนี่ยคีย์หนึ่งคำนะส่งขึ้นไปผมก็คีย์คำว่าเนวาน่านะฮะนิพพานส่งขึ้นไปไม่นั้นถ้าวันไหนมนุษย์ต่างดาวมาสนใจโลกเรามาเพราะอยากรู้ว่าเนวาน่าแปลว่าอะไรก็ให้เครดิตด้วย <laughs> ว่าเป็นคำที่ผมคีย์ขึ้นไปนะครับผมนี่แหละฮะบากู Azerbaijan นะเป็นอีกหนึ่งเมืองซึ่งได้ยินชื่อเราอาจจะไม่อยากมา แต่ว่าก็ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้ชีวิตนะอ่าว่าแบบเฮ้ยโลกเรามันกว้างใหญ่นะทั้งในเรื่องของรากเหง้าแล้วก็เรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของอนาคตเนี่ยบากูเป็นเมืองที่ควรจะต้องมานะครับผมเพราะว่ามีการ blend กันในเรื่องของวัฒนธรรมโบราณโบราณนะตั้งแต่ยุคโซโรอัสเตอร์ไล่มานะจนถึงยุคปัจจุบันนะฮะได้อย่างกลมกลืนมากๆ ไม่รู้สึกถึงความขัดแย้งทางด้านของการใช้ชีวิตใดๆเลยนะครับผมยังไงก็แนะนำครับ Azerbaijan นี่เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ควรจะมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครมาจอร์เจียมาทบิลิซีแล้ว นั่งเครื่องบินต่อมาตัวนี้ ห้าสิบ นาที เป็น ห้าสิบ นาทีที่คุ้มค่ากับการมาเยี่ยมชมครับผม ขอบคุณครับ